จากที่เคยเป็นข่าวดราม่าในวงการขายรถมือสองคือการขายรถไฟฟ้าแบบมือสองของโบนะคะทุกคนได้รับกระแสแบบว่าฮิตฮอตมากๆซึ่งวันนี้ค่ะใครที่ถามหาว่าทำไมรถไฟฟ้าไม่เป็นมือสองทำไมไมล์น้อยนู่นนั่นนี่วันนี้มาเคาะเคลียร์นะคะประเด็นดราม่าเรียบร้อยแล้วมาแล้วค่ะรถไฟฟ้ามือสองของแท้ MG EP Plus ปี 2022 เลขไมล์ 50,000 โลเคาะราคาขายนะคะอยู่ที่ 600,000 ต้นๆเท่านั้นนะหรือว่าใครที่มาจากคลิปนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษกว่านั้นแน่นอนเดี๋ยวไปดูรถกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะที่เคยติดตามโบเคยดูมาจากคลิปรถไฟฟ้าในหลายๆคลิปนะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งหลายคนเนี่ยจะมีประเด็นดราม่ากับโบเยอะมากๆเลยว่าทำไมไม่มีรถไฟฟ้ามือสองทำไมไม่มีรถเลขไมล์รถใช้แล้วเป็นอะไรยังไงต่างๆนานาวันนี้โบจัดมาให้แล้ว และนี่ไม่ใช่คันเดียวที่มีด้วยนะคะ แต่วันนี้ขอนำเสนอคันนี้ก่อนเลยแล้วกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว MG EP Plus ปี 2022 นะทุกคน ทุกคนจะได้สีเทาแบบนี้ย้ำก่อนว่าอันนี้คือตัวพัทแต่ที่หลายคนเห็นหน้าตาเขาแปลกไปเนี่ยนะคะ ก็มาจากการที่เขาไปติดบริเวณลิ้นหน้ามานะคะเป็นสีดำแบบนี้เนาะ แต่ตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบหรืออะไรสามารถที่จะติดต่อแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สำหรับบริเวณด้านข้างรถค่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นแม็กเป็นล้อ BBS ค่ะ ขนาดล้อประมาณ 18 นิ้วทุกคนโบจะบอกแบบนี้นะ ด้วยความที่เขาเป็นรถไฟฟ้าค่ะ รอบเครื่องเนี่ยไม่มี การที่ใส่ล้อแม็กใหญ่ไม่ได้ทำให้รถอืดขึ้นเลยค่ะ ถือว่านะคะ จากที่โบได้ลองขับได้ลอง test แล้ว feeling เนี่ยจากล้อที่ใหญ่ขนาด 18 นิ้วเนี่ยเอาอยู่นะ คือช่วงล่างไม่โคลงเคงไม่กระแทกตกหลุมไม่ได้รู้สึกเหินกระโดดหรืออะไรยังไงเลยนะคะทุกคนถือว่าเป็นล้อที่ใส่ออกมาก็โอเคมากนะในล้อขนาด 18 นิ้ว แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบล้อนี้อยากได้ล้อเดิมอะไรพวกนี้สามารถคุยกันได้นะอ่ะถัดมาบริเวณข้างรถเลยค่ะตัวนี้เนี่ย เจ้าของเดิมเนี่ยแต่งรถมาให้ตามสไตล์คล้ายๆ Fast Style นะคะก็คือจะล้อใหญ่นิดนึงแล้วก็เพิ่มลิ้นหน้านะ แต่ตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยเดี๋ยวพามาดู body แหม พอได้รีวิวรถไฟฟ้าจริงๆเนี่ยพอมารีวิวช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าแปลกเหมือนกันนะคือเมื่อก่อนเวลาเราขายรถไฟฟ้ากันเนี่ยแทบไม่ต้องแกะโครงสร้างเลยแต่วันนี้มันเป็นมือสองแท้แล้วโบจำเป็นต้องแกะโครงสร้างเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโครงสร้างกันก่อนเลยนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแกะยากลำบากมากนี่นะคะ ทุกคนแทบแกะไม่ออกเลยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างบริเวณข้างประตูกันก่อนนะคะ นี่เลย ปื๊ด ก็จะเรียงเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ มันจะกลมๆแบบนี้นะทุกคนนะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูเพิ่มความมั่นใจนะคะ ว่ารถมันมีเปลี่ยนประตูข้างมันมีโดนข้างมีโดนอะไรมาไหมทุกคนเดี๋ยวให้น้องตากล้องซูมไปที่บริเวณขอบน็อตบริเวณด้านนี้เลยนะคะ ประตูซ้ายขวาหน้าหลังดูให้ครบค่ะ จะได้รู้ว่ามีการแกะหรือว่าการถอดประตูมาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าบางทีโครงสร้างหลักไม่โดนหรอกแต่เปลี่ยนประตูมาประตูยับประตูพังก็มีเช่นเดียวกันอันนี้ก็เลยให้ดูน็อตเลยนะคะว่า มันมีการแกะไหม อย่าถามว่าเจ้าของเก่าขายทำไมนะคะ ตอบสั้นๆง่ายๆเลยค่ะ ยึดค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือตอบแบบ basic ง่ายๆเลยนะ การที่รถไปใหม่จะมาเป็นมือสองยิ่งโดยเฉพาะรถไฟฟ้าที่ไม่ค่อยมีใครเขาขายกันเนี่ย ก็มาจากการยึดนั่นเองค่ะทุกคนค่ะอ่ะถัดมาเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันต่อ อันนี้ประตูนี้คือไม่ต้องเปิดแล้วนะเพราะเราให้ดูน็อตประตูแล้วนะคะ ว่าไม่มีการแกะไม่มีการอะไรนะ ประตูยังไม่ทันแกะเลย มันคงไม่คว่ำไปถึงโครงสร้างด้านในแน่นอนนะทุกคนอ่ะถัดมาบริเวณด้านหลังนะจ๊ะคันนี้ก็ด้านหลังให้ดูเหมือนเดิมให้ดูโครงสร้างกันก่อน ทุกคนจะได้มั่นใจน็อตนะคะ ยึดฝาหลังนะซ้ายขวาบริเวณกาบข้างดูให้ครบนะคะ จิกไปยังคงเป็นรอยอยู่นะทุกคนนะ นี่น็อตไม่มีการแกะไม่มีการโดนนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลขตัวถัง อันนี้คือข้อดีของ MG หรือว่าสติกเกอร์เลขตัวถังเนี่ยมันมาจากโรงงานนะ ถ้าเกิดสมมติว่าคันไหนมันเปลี่ยนประตูท้ายมาเนี่ยทุกคนจะไม่ค่อยเจอหรอกแบบนี้เพราะว่าอันนี้มันต้องแบบจากโรงงานเท่านั้นนะมีสัญลักษณ์แบบสแตมป์ MG ข้างในแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้มีอะไรให้บ้าง คันนี้มีสายชาร์จฉุกเฉินให้นะจ๊ะนี่ สายชาร์จฉุกเฉินคันนี้มีให้นะคะ ก็เอาไว้ชาร์จฉุกเฉินนะเอาไว้ชาร์จกับแบบ กับไฟบ้านนะคะ ทุกคนข้อดีของชาร์จฉุกเฉินเนี่ยจะบอกงี้รถไฟฟ้าจากประสบการณ์ที่ขายมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วเนาะโดยเฉพาะรถไฟฟ้านะ เคยขับเองเคยใช้เองนะคะ ไปหาลูกค้าต่างจังหวัดอะไรพวกนี้คือลองมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็ศึกษามานะคะเพราะว่าเราเป็นคนขายใช่ปะก็รู้มาว่ารถไฟฟ้าพวกนี้มันเหมือน iPhone เครื่องหนึ่งค่ะ เวลาชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จอย่าให้มันเต็ม100เพราะว่าช่วงระหว่างที่แบตมันระหว่าง 90 ถึง 100 ที่จะเป็นช่วงที่ใช้ไฟเยอะ และรถเนี่ยก็ต้องดูดไฟค่อนข้างเยอะมากๆมันเหมือน iPhone เราเลยเห็นไหมทุกคนใช้ iPhone อย่าให้แบตเตอรี่ต่ำกว่า 15%อย่าชาร์จแบตเกิน 80%นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อะไรที่ใช้ไฟแรงมากๆ เช่น home charger นะคะ หรือว่าชาร์จตามปั๊มเนี่ยนะ ก็จริงๆ ต้องบอกอย่างนี้เวลาเราใช้รถไฟฟ้าเนี่ย เราชาร์จตามปั๊มเป็นเรื่องปกติ เพราะบางทีเราต้องไปข้างนอกเราเลี่ยงไม่ได้ใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวันกลับมาบ้านเราควรจะชาร์จแค่สายชาร์จฉุกเฉินก็พอนะคะ ยังไม่จำเป็นต้องใช้ home charger เพราะว่าเวลาเราไปเจอกระแสไฟข้างนอกมันหนักอยู่แล้วนะคะทุกคนอ่ะถัดมาฝั่งกันบ้าง เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะคะ ยางขอบประตูแทบไม่ต้องแกะ ดูน็อตบริเวณประตูข้างก่อนเลยนะคะ ถ้าประตูข้างไม่ได้เปลี่ยนไม่มีรอยถอด ไม่มีน็อตเปลี่ยนสีเนี่ย รับประกันยังไงก็ไม่ถึงโครงสร้างด้านบนแน่นอนนะคะดูได้เลยซ้ายขวาหน้าหลังเดี๋ยวให้น้องภาพดูก่อนก่อนที่เราจะพาไปชมข้างในกัน นะคะ ก็คันนี้ จะได้แบบนี้เลยทุกคนดูเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่รถชนไม่ใช่รถพลิกคว่ำรถยึดค่ะ สั้นๆ ง่ายๆเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาดูสภาพภายในกันต่อนะคะ แล้วก็เลขไมล์ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่รวมไปถึงบริเวณฝากระโปรงหน้าด้านหน้าด้วยว่ามีรถชนอะไรมาไหมแล้วก็รวมถึงโปรโมชั่นท้ายคลิปไปดูกันเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือภายในค่ะของเจ้าตัว MG EP Plus ที่หลายคนนะอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นมือสองรถไฟฟ้ามือสองของแท้เป็นยังไงคันนี้เลย แต่เอาจริงๆข้างในนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็น EP Plus ปี 2022 เนาะข้างในเนี่ยหลายคนอาจจะเห็นความแปลกตานิดนึงถ้าติดตามมาจากโบนะคะเพราะว่าเนี้ยมันไม่มีพลาสติกเลยมันคือรถยึดแท้100%นะคะ ก็ได้อะไรบ้างเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นนะคะ ระบบ push start ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 13,655 กิโลเมตรนะคะ รถปี 2022 ก็ใช้งานมาประมาณปีหนึ่งปีกว่าอะไรพวกนี้ แต่จริงๆจะบอกทุกคนจำภาพโบไว้นะจำคำโบไว้ก็ได้ คือวันนี้หลายคนอาจจะเห็นว่าแบบ เอ๊ะทำไมดูมันไม่เยอะนู่นนี่ แต่ทุกคนเชื่อโบป่ะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวลาทุกคนไปเจอรถไฟฟ้าในอนาคตจริงๆอะมือสองเจอมาเยอะกว่ารถน้ำมันแน่นอน เพราะว่ามันวิ่งเยอะมันประหยัดไง มันซื้อไปเพื่อใช้งานจริงๆนะคะอ่ะก็ตามนี้เลยนะคะคันนี้ก็จะมี Android Auto มี Apple CarPlay ให้นะคะ แล้วก็มีกล้องหลังมีระบบทุกอย่างเหมือนปกติเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวพัดตัวเดียวกันเนาะ คราวนี้เดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบริเวณด้านหลังว่ามีริ้วรอยอะไรไหมแล้วก็ไปดูห้องเครื่องพร้อมกับโปรโมชั่นท้ายคลิปกันไปดูกันเลยค่ะสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะโบก็จะพามาดูนะคะ ความใหม่ของรถอันนี้คือไม่ต้องรีวิวสรรพคุณแล้วเนาะเพราะว่าโบเชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า EP มีสรรพคุณเป็นยังไงประหยัดแค่ไหนแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะขนาดไหนนะคะ แต่ว่านี่เดี๋ยวมาให้ดูสภาพรถนะ สภาพรถทุกคนจะได้สภาพรถแบบนี้เลยนะคะ ทั้งบริเวณเบาะเอยอะไรเอยต่างๆนานานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่มีริ้วรอยอะไรใด ๆ กวนใจนะจ๊ะก็คือเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยติดตั้งคาร์ซีทได้ทั้งสองแบบนะคะ ได้ทั้งหันหน้าเข้าแล้วก็หันหน้าออกเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าทุกคนรู้ไหมว่า EP เป็นรถที่พื้นที่ใช้สอยกว้างมาก ถ้าเปรียบเหมือนบ้านก็คือแบบประเมินได้เยอะอะกู้ได้เยอะเลย เพราะว่ามันใช้สอยได้เยอะอย่างถุงก๊อฟเนี่ยวาง EP ได้นะคะ ในแนวขวาง แต่รุ่นอื่นคือวางไม่ได้ ถามว่าทำไมรู้ลูกค้าโบลองมาแล้วจ้ะเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูหน้ารถกันนะคะว่าสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไง รถมีชนหนักหรือเปล่า ไม่ใช่สภาพเครื่องยนต์ มอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็แบตเตอรี่ไฟฟ้าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ คือเราจะมองไม่เห็นหรอกเพราะอันเนี้ยถ้าเป็นตัวพัดนะคะเขาจะมีแผ่นปิดบริเวณมอเตอร์ไฟฟ้าให้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าการกระแทกบ้างกันอะไรต่างๆนานาบ้างนะคะ ถ้าเป็นตัว EP ธรรมดาไม่มีแล้วก็เราก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปแกะอะไรของเขาเนาะ ก็ให้ดูน็อตบริเวณฝากระโปรงกันดีกว่าจ้ะนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ กริบกริบแบบนี้นะคะน็อต2ตัวซ้ายขวาน็อต2ตัวที่ยึดกับคานด้านข้างรถนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีริ้วรอยอะไรใด ๆ เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่อย่างที่โบบอกนะ ข้อดีของรถไฟฟ้า MG คืออะไรรู้ป่ะที่รู้สึกว่ามันโอเคกว่าแบรนด์อื่นก็คือ1เลขตัวถัง บริเวณฝากระโปรงหน้ารถนะคะ จะมีเลขตัวถังแบบนี้เสมอ ถ้าคันไหนเปลี่ยนฝากระโปรงมาเห็นชัดมากว่ามันจะไม่อยู่เพราะอันนี้มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวนี้เช่นกันมีทุกตัวนะ แล้วก็มีเลขตัวถังอยู่ที่หน้ารถ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราเปิดกันด้านหลังก็มีพลาสติกแปะเหมือนกันแล้วก็มีเลเซอร์เป็นโลโก้ MG ไว้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่ดูโคตรง่ายเลยว่ารถแม่งชนมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าชนหนักเปลี่ยนฝากระโปรงมาเปลี่ยนฝาหลังมา มันจะไม่มีสติกเกอร์พวกนี้นะคะ แล้วก็ดูง่ายมากๆเลยน็อตเนิร์ดเอยอะไรเอยตามนี้เลยจ้าไม่มีริ้วรอยนะคะ ขาไฟก็คืออยู่เรียบๆแบบนี้เลยนะโลโก้เลเซอร์บริเวณคานก็อยู่ครบนะจ๊ะ พวกนี้ต้องบอกว่าอันนี้มันต้องมาจากโรงงานนะ อู่เออทำไม่ได้นะจ๊ะนี่นะคะ มาจากลายผลิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจและสบายใจได้เลย เอาละค่ะ เชื่อว่าหลายคนดูแล้วก็รู้สึกว่า ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นมือสองแท้100%นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเหมือนที่โบแจ้งไปเลยทุกคนนะ คันนี้ราคาเปิดตัวกระซิบว่าอยู่ที่ประมาณ600,000 ต้นๆเท่านั้น ราคาไม่ได้ตั้งแหละแต่รับประกันว่า600,000 ต้นแน่นอน ใครสนใจคันนี้นะคะ EP ปี 2022 เลขไมล์50,000 และแน่นอนเลยวันนี้ ไม่มีเครดิตออกรถ0 บาท เครดิต ไม่ดีนะคะทุกคนไม่ใช่เอาใหม่ แล้ววันนี้เริ่มจากแล้ววันนี้นะอ่ะหนึ่งสองสาม และ มา แล้ววันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าคันนี้เงินดาวน์ 25,000 เก็บใส่ในกระเป๋าของคุณไว้ คันนี้ออกรถเริ่มต้น0 บาท ต่อให้คุณจะเป็นคนที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ตามภาระเยอะบัตรเครดิตใบเดียวจบแน่นอนสำหรับ EP พัทคันนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่มั่นใจว่าพอเป็นมือสองมันจะมีอะไรตีกลับมาไหมการใช้งานการรับประกัน warranty แบตเตอรี่นู่นนั่นนี่นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้แล้วก็แน่นอนคันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือ warranty แบตเตอรี่จากศูนย์ MG ก็ยังเหลือเช่นเดียวกันนะคะใครสนใจคันนี้นะรีบทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ เรามีผู้เชี่ยวชาญนะด้านเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยมาแนะนำนะซึ่งตัวโบเองก็ต้องบอกเลยว่าก็เชี่ยวชาญในระดับหนึ่งแหละเพราะว่าขายรถไฟฟ้ามาเยอะ ผ่านดราม่ารถไฟฟ้ามาก็เยอะเช่นเดียวกันถ้าใครติดตามจะรู้เลยว่าจะเจอโบในทุกคลิปที่เป็นรถไฟฟ้าเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้สามารถติดต่อมาตาม contact ด้านล่างนี้เลย อยู่ต่างจังหวัดนะอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะคะ แล้วก็ย้ำอีกรอบนะ มีเครดิตนะคะก็ออกรถ0 บาท ไม่มีเครดิตก็ออกรถ0 บาทเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ